วิธีเปลี่ยนภาพถ่ายธรรมดาให้เป็นภาพ เอ ไอ ด้วยแอป CapCut ง่ายๆ ตามมาติ๊นาบอกให้ เข้ามาที่แอป CapCut บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วให้เราไปเลือกภาพสวยเรามาหนึ่งรูป แล้วให้เราปรับอัตราส่วน เก้าต่อสิบหก ค่ะ จากนั้นใช้สองนิ้วขยายรูปให้เต็มขอบเฟรมเลยค่ะ จากนั้นลากความยาวรูปไปที่ ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาทางด้านหน้าเลยค่ะ แล้วเลื่อนเส้นสีขาวไป สอง วินาทีคลิกแบ่งฉาก แล้วเลื่อนไปที่ สี่ วินาทีคลิกแบ่งฉาก เลื่อนไปที่ หก วินาทีคลิกแบ่งฉาก แล้วเลื่อนไปที่ แปด วินาทีคลิกแบ่งฉาก เลื่อนไปที่ สิบ วินาทีคลิกแบ่งฉาก เลื่อนไปที่ สิบสอง วินาทีคลิกแบ่งฉาก เลื่อนไปที่ สิบสี่ วินาทีคลิกแบ่งฉาก เลื่อนไปที่ สิบหก วินาทีคลิกแบ่งฉาก แล้วเลื่อนไปที่ สิบแปด วินาทีคลิกแบ่งฉาก จากนั้นแตะบทส่งท้ายลบทิ้งไปค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาหน้าคลิปวิดีโอเลยค่ะ ขั้นตอนเปลี่ยนหน้าเป็น เอ ไอ คลิกสไตล์ค่ะ แล้วให้เราเลื่อนหาภาพ เอ ไอ เลย ให้เราแตะที่ภาพแรกเลยค่ะ ใบหน้าเราจะเปลี่ยนเป็น เอ ไอ แล้ว แล้วให้เราแตะภาพที่สอง แล้วคลิกภาพ เอ ไอ ที่สอง แตะภาพเราก้อนที่สาม แตะภาพ เอ ไอ รูปที่สาม แล้วแตะภาพเราก้อนที่สี่ แตะภาพ เอ ไอ ก้อนที่สี่ แตะภาพเราก้อนที่ห้า แตะภาพ เอ ไอ ก้อนที่ห้า ทำแบบนี้จนครบสิบภาพเลยค่ะ เสร็จแล้วลองเล่นดูค่ะ
I stay up all night, tell myself I'm alright. Baby, you're just harder to see than most. I put the record on, wait till I hear.